เนี่ยของขนุนในนั้นของกล้วยหอม
ค่ะเด็กๆมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาข้าม ข้ามบึงไปนะคะ ทุกคนก็เป็นบึง บึงหางแขยงนะคะ วันนี้อากาศดีพอดีเลยนะคะ ก็เลย เปลี่ยนแผนให้เด็กๆเดินข้ามสะพานนะคะ ค่ะโอเค
เอามูลไส้เดือนไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ และสามก็คือเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่ไก่ไข่ ดูที่ว่า อ่าก่อนอื่นถามก่อนมีที่บ้านใครเคยเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ไหมครับมีบ้างโอ้หลายคนอยู่นะครับเอามีหลายคนดูซิว่าวันเนี้ยของผู้ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่ เลี้ยงจะเหมือนกับที่บ้านเด็กๆไหมวิธีการเลี้ยงเหมือนกันไหมอาหารที่ให้ไก่กินจะเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราจะดูกันแล้วก็จะได้รู้ว่าผู้ใหญ่ขายไข่ได้ฟองละเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขายที่ไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า จะทำไงต่อไป
ตอนนี้กี่โมง
จะแบ่งนะครับ
อ่านะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเดินเปลี่ยนฐานนะคะ ยายฉิมจะเป็นฐานหนึ่งนะคะอ่าน้องกลุ่มหนึ่งไปแล้ว ก็จะไปฐานปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรารับฐานใหม่นะคะ อ่าจุดนี้นะคะซึ่งเป็นการเพาะเห็ดจาก ขี้เลื่อยนะคะ อ่าค่ะมาเลยค่ะ อ่ามาที่นี้ก่อนเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ อย่ามาดูใกล้ๆอย่ามาดูใกล้ๆ
พี่ออฟ
อะไร
เดี๋ยวเราเราใช้ไกลเราใช้
ใครมีเสื้อกันหนาวต้องแขวน
อ่ะ
ไม่ใช่อะไรกูเนี่ย
อ่านะคะเด็กๆเหนื่อยไหมคะ
อ่ะนักเรียน
ไม่ ไม่
เมื่อกี้เรียนอะไรมาลูกเมื่อกี้เรียนอะไรคะ
แต่ไข่ไก่
ไก่ไก่
อ๋อจะเรียนไก่มาก่อนเนาะเห็นไปเดินดูไก่กันอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แอบเห็นอยู่เดี๋ยวไปเดินดูเห็ดด้วยนะคะอ่าทีนี้มาถามเห็ดเนาะเด็กๆรุ่นนี้กลุ่มนี้ใครได้ดูแลเห็ดที่โรงเรียนบ้างยกมือขึ้น โอเค อ่าแล้วรู้ไหมเดี๋ยววันนี้เราดูแลแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ออฟจะมาอธิบายให้ฟังว่ากว่าจะได้ก้อนเห็ดไปเนี่ยเขาทำยังไงบ้างนะคะอ่าทีนี้เด็กๆดูข้างหน้า ข้างหน้า
อ่ะนักเรียน
เราว่าเป็นอะไรอ่านั่งนั่งเลยค่ะนั่งได้ไหมเอ่ยลูก
อ่า อ่านั่งยองนั่งยอง
อ่านั่งยองได้ไหนนั่งยองนั่งลงกับพื้นเลยก็ได้ลูก
นั่งยองลูกเออ
ปุ๋ยเห็ด
อ่า
นี่ผม
อันนี้นะคะ ใครว่าเป็นอะไรเอ่ย
ปุ๋ยเห็ด
ปุ๋ยเห็ด
พี่เลื่อย
อ่าขี้เลื่อยอ่าคนนี้ถูกแล้วอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าเป็นขี้เลื่อยนะคะขี้เลื่อยที่พี่ออฟใช้จริงๆเอ่อเห็ด มีจดการบ้านด้วยใช่ไหมคะอ่าเห็ดถือเป็น อะไรคะเป็นพืชหรือเป็น บอกเลยนะเวลาน้อย
เป็นอะไรคะเป็นพืชใช่ปะคะ
เป็นพืช เป็นเราคิดว่าเป็นพืชใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจัดในกลุ่มของพืชแต่ปัจจุบันนะคะ เขาอยู่ในกลุ่มของกลุ่มรา
เอา
รานะคะหรือฟางใจเขาเรียกฟางใจคือราเหมือนราราทั่วไปที่เราเห็นแต่เนี้ยมันเป็นราชั้นสูงเนาะเขาเรียกราชั้นสูงที่สามารถฟอร์มดอกได้นะคะ
เป็นเชื้อราอ่า
แต่ห้องเราไม่ใช่สีเหลือง
อ่า เสร็จแล้วเอ่อ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่กระบวนการที่ทำไมเราจะได้ก้อนเห็ดนะคะ ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือเราผลิตอาหารให้เห็ด
อืม
อ่านะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะ
อันนี้เป็นอาหารอาหารของเห็ดลูก
เอาเป็นอาหารเห็ด
อันนี้คือ
คืออะไรลูกเอาอีกรอบนึง
อันนี้คืออะไรนะ
ขี้เลื่อยโอเคเราเราขี้เลื่อยเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักนะคะเหมือนเรากินข้าวเป็นไงคะเรากินอะไรเป็นอาหารหลักลูก
ข้าวก็เหมือนเรากินข้าวอาหารของเห็ดก็คือขี้เลื่อย
อ่าข้าวเหมือนกัน ขี้เลื่อยอ่าแล้วกินขี้เลื่อยเรากินข้าวอย่างเดียวพอไหมคะ
ไม่พอ
อ่าเราก็เลยต้องกิน
มีอะไรคะ
อะไรคะ
กับข้าวด้วย
เออกับข้าวด้วยเพื่อเพิ่มอะไรลูกเพื่อเพิ่มอะไรเพิ่มสารอาหารใช่ไหมวิตามินโปรตีนเกลือแร่ต่างๆนะคะแร่ธาตุอาหารต่างๆเห็ดก็ต้องการเหมือนกันนะคะเขาก็เลยคนทดลองเขาก็เลยใส่นู่นใส่นี่เข้าไปนะคะ
อ่า
อ่าเสร็จแล้ว
อ่านักเรียนวางก่อน
อ่าวางก่อนลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ
วาง ฟัง
อ่าฟังก่อนลูกฟังก่อนอ่านะคะ บอกพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พูดใส่โทรโข่ง
อ่านักเรียนฟังลูก
ท่าทางจะ alert กลุ่มนี้ <laughs> โอเคนะคะก็อันนี้ พอพอเราก็เหมือนเราเตรียมอาหารให้เห็ดนี่แหละนะคะมีอาหารเห็ดที่เป็นขี้เลื่อยเราใส่อาหารเสริมอาหารเสริมเช่นอ่ะพี่ๆจดอ่ารำละเอียดนะคะ
รำละเอียด
อ่ารำละเอียดนะคะ ปุ๋ย
อ่ะปุ๋ย
อ่าจดเป็นปุ๋ยกว้างๆเนาะไม่ต้องลงลึกเดี๋ยวเด็กๆก็ไม่รู้จักอ่ะแล้วก็เป็นพวกแร่ธาตุอาหารต่างๆนะคะที่เขา
และทานอาหารต่าง
ที่เขาใส่เข้าไปนะคะและสุดท้ายก็คือน้ำ
ๆน้ำ
น้ำอ่าน้ำเห็ดก็คือเหมือนเราต้องการความชื้นต้องการกินน้ำเหมือนกันเนาะเขาก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะน้ำที่ใส่ก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าอันนี้พี่ออฟผสมไว้ให้แล้วเนาะเด็กๆก็คือจะมีอะไรบ้าง อะไรเมื่อกี้
ขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยอาหารเสริมแล้วก็น้ำถูกไหมพี่ออฟจะผสมอยู่ในเครื่องนี้นะคะผสมปั่นแล้วพี่ออฟจะค่อยๆใส่น้ำเข้าไปนะคะแล้วเสร็จแล้ว
อาหารเสริม น้ำ
ความชื้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีเครื่องวัดเราทำไงนะคะเขาก็เลยมีวิธีกำอ่าลองกำได้อ่ะกำแล้วก็แบนะคะ
อ่ะคราวนี้จับอ่ะกำกำก่อน
กำแล้วก็แบกำแน่นๆเลยแล้วก็แบออกนะคะเขาบอกว่าถ้าแตกออกเป็น สองถึงสาม ส่วนคือใช้ได้
อ่ะอันนี้ได้ไหมอ่ะลองกำกำดูแน่นๆกำ
นะคะ อ่ะ กำแน่นๆแล้วก็แบออกนะคะอ่ะลอง
อ่ะแบออก
ระวังเข้าตาด้วยนะคะลูก
อ่ะโอเค
อ่ะเด็กๆระวังเข้าตาด้วยนะคะอ่า
กำลองกำลูกกำอ่ะกำไปแน่นๆอ่ะปล่อย
อ่าประมาณนี้อ่าเนี่ยได้เลยเนี่ยเป็นสองก้อนเห็นไหมนี่นี่รูปหล่อนี่รูปหล่อทำได้เลยอย่างนี้นะคะ
อ่ะจับ
ก็คือเป็นการตรวจ อ่าอาจารย์ เป็นไงบ้างคะเด็กๆมาวันนี้ สนุกไหม สนุก แล้วแล้วเป็นไงอีกใครจะพูด พูดให้พี่อ๊อฟเหมือนได้ความรู้เรื่องอะไรยังไง ใครใคร พูดได้มั่ง
นัดพูดดิได้ความรู้อะไรมั้ง
อ่า ใคร นัดมา
ไป
วันนี้ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่งลูก
ได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ว่าไก่มันต้องผสมยังไงที่จะได้อาหารดีที่ไม่ใช่พวกสารเคมี
อ่า
เป็นอาหารอินทรีย์
อ่าอาหารอินทรีย์ อ่า แล้วมีอะไรอีก
แล้ว เรื่อง เห็ด เห็ด
อ่า เห็ด
ได้เรียนรู้เรื่องการ ห่อครับ ห่อใส่เอาขี้เลื่อยใส่ถุง
อ่า อัดก้อนเดี๋ยวอัด <laughs> มีไหมสัมภาษณ์
อัดก้อนแล้วก็ อัด
อัดก้อนอ่ะ
อัด อัดก้อนแล้วก็เอา ไป นึ่ง
อ่า นึ่ง
นึ่งเสร็จแล้ว
<laughs>
นึ่ง นึ่งเสร็จก็จะเอาไปใส่เชื้อ
อ่า ใส่เชื้อ
แล้วก็ไปบ่ง
อ่า บ่ม
บ่ง
<laughs>
ไอตอมอย่ากวน
อ่า อ่า เชียร์แรงเชียร์เยอะอ่ะ
แล้วก็เรื่อง
แล้วเรื่องอะไรอีกลูก
ปุ๋ยไส้เดือน
ปุ๋ยไส้เดือน อ่า ปุ๋ยไส้เดือน
ได้รู้ว่า ไส้ไส้เดือนก่อน อืม อะ
เอ เอฟ ใช่ไหมพัน
เอ
เอ เอฟ อ่า
เอ เอฟ เนี่ย
อ่า
มันจะผลิตมูลได้ดีกว่า
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ตัวปอบ
กว่าไส้เดือนบ้านเรา
อ่าใช่
เพราะไส้เดือนบ้านเรามันจะดิ้นแล้วผลิตมูลได้น้อย
อ่า
ที่ ที่ที่มีที่ที่ที่ไม่มีไส้เดือนก็จะเป็น
ใส่ถุงก็ใส่ถุง
ที่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะจะมีเคมีหรือดินตาย แต่ถ้าที่มีไส้
มีไส้เดือน
ไส้เดือนก็น่าเป็นดินอินทรีย์ที่มีดีแล้ว
อ่า
ก็มีประโยชน์ครับ
โอเค ขอบคุณครับนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวพี่พี่อ๊อฟจะพาเรียนเรื่องเพาะเห็ดฟางเนาะ อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณครับ น้องนัทครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ได้ ทำตอนไหนก็ได้ ตอนอายุสิบขวบ ยี่สิบขวบ สามสิบขวบ จนกระทั่งตลอดชีวิตเห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นความรู้หรือความสุขที่เรามาทัศนศึกษาครั้งนี้ได้อย่างเต็มเต็มและก็ตลอดชีวิต
เดี๋ยวไปตัดต่อวิดีโอ เดี๋ยวไปตัดต่อวิดีโอพอลง
เพราะฉะนั้น
YouTube
บางทีนักเรียนโตขึ้นไปนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อย เรียนเสร็จเรียบร้อย มีงานทำเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น งานอีกอย่างหนึ่งที่อยู่รอบรั้วบ้านเราได้เหมือนกับสถานที่ที่เรามาครั้งนี้ เพราะฉะนั้นทัศนศึกษาครั้งนี้
โรงเรียนวัดหนองหญ้าลังกาค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ